สวัสดีครับพี่น้อง ตลาดนะครับตลาดสดนะครับ ตลาดอยู่บ้านผมนี่แหละครับ เข้าบ้านก่อนพี่น้อง อาบน้ำก่อนครับ อาบน้ำนึ่งข้าวไปเอาข้าวไปกินนำทางก่อน ว่าสิให้แม่บ้านมารับเขาบ่กล้ามารับพี่น้อง เขาย้านเนาะ ผมย่างกลับเอา บ่ไกลนะครับไปจอดบ้านหลังนอกก็ สิยากเนาะครับเนาะ โอ้โหยางรถรั่ว ว่าอยู่แล่นมามันคือเป็นฝืดๆนะครับช่วง มันเหยียบหัวมาตั้งแต่พุ่นนะครับ หมอกหลายครับพี่น้อง ยังดีนะครับที่ได้ไฟโซลาร์เซลล์เป็นเพื่อน ยังบ่แจ้งเลยพี่น้องอันนี้พระจันทร์ยังมีนะครับ แต่ว่าสิตี 5แล้วนะครับ ถ้าเบิ่งหมาสิเห่าผมเด้ อย่างเข้าบ้าน บ่ได้หยังครับได้ผ้าขอกับไฟ จั่งซี้ล่ะพี่น้องบ้านนอกเนาะครับเนาะบรรยากาศนะครับยามมื้อเช้าเบิ่งน้ำค้างเบิ่งหมอกนะครับ เห็นบ่ขาวจนพูนนะครับพู้นน่ะ น้ำค้างลงเด้อครับเนี่ย อันนี้บ้าน เพียครับเห็นบ่น้ำค้างโอ้ตาหน่ายพี่น้อง จักหน่อยก็ข้าวเขียวปลาข่อเริ่มใหญ่แล้วครับปลาข่อเริ่มนี่แล้วพู้นน่ะ เบิ่งดูครับงามบ่ สุดยอดครับผม อากาศเริ่มเย็นแล้วเด้อพี่น้อง สังเกตเบิ่งก่อนครับพู้นน่ะมีแต่ไอหมอกนะครับ มีแต่ไอหมอกไอหมอก อันนี้นะครับศูนย์พัฒนาเด็ก เด็กเล็กเทศบาลตำบลนาจารนะครับสีชมพูขอนแก่นเนาะ ทางเข้าบ้านผมครับ มันจะเป็นอนามัยเป็นวัด นี่ศูนย์เด็กนักเรียนนะครับ เด็กอนุบาลครับ ก่อนเข้าอนุบาลต้องมาเรียนนี่ก่อนเนาะ แม่บ้านเพิ่นตื่นนึ่งข้าวไปบ่พี่น้อง จักหน่อยก็ ขี้ไก่เดือนออกไต่นั่นตั่วพี่น้อง อันนี้วัดนะครับทางนี้วัด โอ้เบิ่งน้ำค้างครับอันนี้วัด อันนี้อนามัยเด้อพี่น้องนี่วัดรั้ววัดเห็นบ่ ทางเข้าบ้านผมสิมืดๆจักหน่อย ยังดียังดียังมีไฟโซลาร์เซลล์นะครับ อนามัยนะครับ โอ้เพิ่นน่ะเบิ่งเพิ่นมาอันน่ะร่องน้ำไหลพี่น้องเพิ่นมาขุด เฮ็ดเป็นร่องน้ำไหลนะครับซั้นน้ำมันบ่ไหลเนาะ ร่องน้ำไหลว่าติ เขาเจ้ามาเก็บเห็ดในป่านี่ล่ะพี่น้อง ผมก็มาเก็บในป่านี่แหละครับ โอ้เบิ่งน้ำค้างครับเห็นบ่เห็นต้นไม้บ่ขาวจูนพูนครับพู้น หมาเริ่มเห่าผม อันนี้หมาอนามัยนะครับ หมาสองตัวผมอยู่บ้านแฮ่งคักมันบ่รู้ว่าผมมาเนาะมันเห็นแสงไฟก็สิเห่าแล้วครับ กัดอีหลีครับแล่นใส่เลย สว่างอยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะไฟโซลาร์เซลล์นะครับ สว่างอยู่ครับ โอ้พู้นน่ะเบิ่งพี่น้องเห็นบ่เห็นน้ำค้างบ่ พู้นนะครับ น้ำค้างเดือนหกตกแล้ว จักหน่อยก็ น้ำแห้งจักหน่อยก็ปลาเข็งบืนเนาะพี่น้องเนาะ สิฮอดแล้วพี่น้องเห็นบ่พู้นน่ะทางเข้ามานะครับ ก็บ่ไกลเดะครับหม้องจอดรถมาบ้านผมก็ได้ ประมาณ200-300 เมตรนะครับ แต่ว่าทางมันหั้นเป็นตาย้านมันมีแต่ป่าครับ แม่บ้านเขาบ่กล้าขี่รถมารับ เทิงเฒ่าแม่เลาไปนอนอยู่บ้านนอกนะครับหลังที่ผมเอารถไปจอดพู้นล่ะบ้านป้า ว่าสิไปจอดพู้นก็สิได้ไปเอิ้นเพิ่นคือเก่าครับเพราะว่าเพิ่นล็อกหน้าบ้านเนาะ ก็เลยจอดนี่ล่ะ อันนี้ก็ เพิ่นซื้อไว้เด้อครับบ้านหมอลำเก่าป้าเลาซื้อไว้ ซื้อถมที่ไว้นะครับ โอ้เบิ่งดูพี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่ น้ำค้างแห้งแต่ไหนนะครับพุ่นน่ะ ขาวโอกโลกนะครับ น้ำหมอกแห้งนะครับ น้ำหมอกแรงน้ำหมอกแรงน้ำค้างแรงครับผม เอาอหย่างเดอีเจียติ บินซุยหูปิดรถ จะเป็นบ้านผมไม่ได้ครับบัดนี้ โอ้ย โอ้ยถนนแตกครับป่าสักแต่ก่อนนี่ไต่อึ่งนี่พี่น้องหลายหลาย แล้วคู่มือเขาเจ้าหากินหลายเนาะ ฮอดแล้วครับผม แม่บ้านย่านครับเปิดไฟนอน เอาหัวผมคือพังสิ นี่ แดง เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีแดง มานี่ดู มาเร็ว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 มานี่เร็ว โอ้เบิ่งดูผมใบไม้ ต้นอันนี้นะครับ มานี่เร็วเร็ว เฮาผู้ใดเฮาผู้ใด หืม เฮาผู้ใด เร็ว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  เร็ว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  เฮ้ยดีใจหลายดีใจหลาย ฮอดบ้านฮอดช่องแล้วพี่น้อง โอ้ ยังมาย่านก็ย่านครับย่านอยู่เด้ครับบ่ย่านได้ย่านอยู่แต่ก็ย่างได้ไปได้นะครับ บ่อเลี้ยงปลานะครับน้ำใสอยู่พี่น้อง 2 2 4 6 7ปลาตายไปตัวหนึ่งนะครับ อันนี้นอนจักตื่นกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม ทุกคนเอ้ยอันนี้ เพื่อนเออดีใจอ่ะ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  ฮะ เอาปุ๋ยมาลง หนองบัวลำภู โอ้ลูกสาวดีใจลูกสาวดีใจ